กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับผมต้องขอโทษนะครับก่อนแอก่อนอื่นเลยต้องขอโทษเลยเพราะว่าผมติดการเอ่อ สอบเข้าโรงเรียนนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยหอสีฤดู เกมสู่เก้านะครับเกมสู่เก้าเข้าสู่เกมเออของจองมาครับ ตรงไหนวะ นี่ น่ารักนี่มีแพนด้า โอเคครับมันจะขึ้นเป็นเอ่อพวก อยู่ทางขวามือทางนี้นะครับ ขวามือบนครับ อันแรกจะเป็นนักรบ ตัวที่สองจะเป็นเอ่อแม่มดนะครับตัวที่สามก็จะเป็นเห็นอย่างนี้ไม่ใช่นักดาบนะครับมันคือพ่อมด แต่ดาบเท่ใช้ได้ ส่วนนี้ก็คือสายฟ้าฟาดนะครับ เอ้าตัวเล็ก นั่นก็คือ โอเค display ของตัวละคร เราจะเล่นเป็น เอ่อพ่อมดไม่เอาแม่มดก็ไม่เอา นี่แม่มดเหรอ หน้ามันผู้ชายมาก เอานักรบมา นักรบนะครับเราตั้งชื่อตัวละครว่า ว่า ว่าอะไรว่าอะไรดี ตั้งว่าเฉินหลง โอเคเฉินครับเฉินเฉินเฉิน เอชอชิงนะ เฉินหลง โอเคครับเฉินหลงครับชื่อตัวละครเรา เข้าสู่เกม โอเคถ้ามีอันนั้นก็ เฉินหลง ตามด้วย นี่เฉินหลงนี่นี่นี่ <laughs> อ้าว รู้สึกมันป้อนภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับผมต้อง เฉินหลงสองแล้วกัน เฉินหลง เฉินหลง สิทธิ์ สิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์ เล่า ปีโอเค โอเคเฉินหลงสิทธิ์เล่าปีมาแล้วครับ อ่ะอ่ะเอาแค่นี้ก็ได้อ่ะเล่าปีมา ได้ไหม ไม่ได้ด้วย ก็โหด โอเค ก็จากที่เราตั้งชื่อและเลือกตัวละครก็ผ่านไปแล้วสองนาที สี่สิบสามวินะครับผม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
โอเคฟังฟังฟัง
ต้นไม้วิเศษ ได้ถือกำเนิดเผ่าจิ้งจอกได้รับคำสั่งจากหนีวาให้ดูแลต้นไม้ต้นนี้ต้นไม้แห่งเทพจะผลิผลทุกห้าร้อยปี สตรีที่ได้กินผลไม้นี้จะมีใบหน้างดงาม ส่วนชายชาตรีจะได้เป็นหนึ่งในปฐพี
โอเค ได้ยินนะ ถ้าไม่ได้ยินมันจะย่อสั้นๆก็คือถ้าจิ้งจอกได้กินผลไม้ ตรงนั้นก็จะสามารถสวยงามมาก แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเอ่อ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือแคว้น กูนิวนะครับผม ไม่ใช่อาจจะใช่แคว้นน่าจะเป็นชื่อตัวละคร นี่เราปีเราข้ายิงนางโหด ให้ กด
จิ้งจอกบำเพ็ญตบะมาเป็นพันปี ช่างน่าเบื่อซะจริงเลย
นางหึง ชื่อนางหึง เอาแล้ว นี่ตีลังกา โอ้โห ฟินิกทอง เฮ้ย ฟินิกฟ้า บำเพ็ญตบะมาตั้งห้าพัน เป็นพันปีเลยเหรอวะ สิบโทเคโร <laughs> สิบโทเคโร ใครตั้งวะ ชื่อเดี๋ยวหัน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  ชื่อซูมซูมซูมหน่อยซูมหน่อยนี่ตัวละครเรา หน้าเราตัวละครเราอย่างเท่เลยครับผม ซูม อื้อ เกือบไม่ทัน ทีม โอ้เซียนจิ้งจอกมาถึงแล้วไปร่วมงานกันได้ อืมจะบอกนะฮะเกมนี้มันไม่ได้ใช้คืนนะครับผม โอเค กดครั้งเพื่อข้าม ฮะ จาง
กำลังทำนายอนาคตบ้านเมืองแต่กลับเห็นภัยพิบัติกำลังมาเยือนปูนิน
ช่างเยิน รับ โอเค รับพลักเกียรติ รับพลักโคตรน่าเกลียด อืม เอ้ย จะสู้เอง ห้ามให้สู้ให้เด็ดขาด เราปีจะไฟเองน้องพี่ โอเค ทำลาย เรียบร้อย เวลหรืออัพ ติดตั้งออโต้ไปดิ โอเค เออ เสร็จแล้วนี่หว่า ก็จบแล้ว ไปไหนต่ออะ นำเลย เราปีวิ่งวิ่ง เราปีวิ่ง
โลกมนุษย์หลากสีสันช่างน่าสนใจจริงๆ
โอ้โห โลกมนุษย์จากสีเหียนยังน่าสนใจจริงๆ โอเค เลเวลอัพ ได้แปดร้อยอีแปะมานะครับ โอ้โห ฆ่ามัน เฮ้ย เดี๋ยวเขาฆ่าเองอ่ะ เป็นมาเร็ว ฆ่าลุยเอง นั่นแหละ นั่นแหละ เออ จีจีมากเลยพวกนี้ คุยต่อ
ความรักของชายหนุ่มในที่แห่งนี้
หาเมล็ดพันธุ์ในป่าได้เมล็ดมาแล้ว
อยู่ในเงื้อมือของข้าหมดแล้ว
อะไรนะ ทูตเทพมา อะไร มาร ทำบุพวก นิดุรายมาก อะไรมากหรือ ไม่เห็น เพาะเมล็ด โอเค เพาะเมล็ด เพาะเมล็ดตรงนี้ตรงนี้โหใครวะ
ข้ามีแต่ชาติบ้านเมืองอยู่ในใจไม่ต้องการมีความรัก
มีแต่ชาติบ้านเมืองอยู่ในใจไม่ต้องการมีความรัก สับภารกิจเสร็จภารกิจติดตั้งออโต้มันเลย อ้าว ฟันเข้าไปเออฟันฟัน อ๋อได้ท่าแล้วได้ท่าแล้ว ทะลวงเออนี่ท่านี้โหด เป็นบัฟมั้ง น่าจะเป็นบัฟมัน อือฮะ ไหนลองหน่อยดินี่โคตรโหด สุดยอดอีรถเยอะพันสองพัน เฮ้ยถึงวะ สะพาน ไปริมสะพานชิงหูวัด รับภารกิจ ติดตั้ง หญิงลึกลับนี้ฟัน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 ไป ฟันไปฟันไปฟันไป ซูมซูมซูม ทำไมหญิงลึกมาตัวสูงกว่าเราอ้าว เร็วจังเลย จางไปจางต่อ
จงหาความสุข
โอเคครับติด
แล้วเลิกคิด
ติดตั้งดิเออติดตั้งนะ
สิ่งมัวหมอง
วิชาฝึกเสร็จภารกิจ ติดตั้งออโต้ กด มาจะลุยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยจะลุยเหรอพี่ จะสู้ผมเหรอ ฆ่าสามในห้าตอนนี้เราฆ่าแล้วเหลือในหนึ่งตัวใช่ไหม กดกดแต่ทำไมกดไม่ได้ไอ้ยกดไม่เข้า เกือบแล้วไง ต้องขออภัยคำหยาบด้วยนะครับผมโอเค ตบไปตบ ตืบเอ้ยหนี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 จางจางจาง
หากหัวใจมีความซื่อสัตย์พอ ก็จะได้พบรักที่แท้จริง
อะไร ได้สองร้อยยี่สิบอีแปะโอ้โหอีแปะ รับภารกิจ เย้ พิคาถา ลุยมันลูกพ่อลุยมัน ฟันมันเข้าไป ฟันมันเข้าไป เวลสิบสอง เจอนี่หน่อยเป็นไง นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร โอเคลายที่สองใช่ไหม มันก็เป็นแผนที่นะ ชื่อ ตบไปตบตบฟันฟันโอเค ไปต่อไปจางต่อ
หากหัวใจมีความซื่อสัตย์พอก็จะได้
กำจัดผีแก้คาถาโอเค เหินสู่น้ำตก มาเลย นี่ปีกเย็ดเต้โคตรโหดโคตรเท่ปีกเนี่ย ปีกมันจะโหดอะไรเยี่ยงนี้น้องพี่เอ้ย ปีกอย่างสวยครับผม ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ โอ้โหอย่างสวยงาม เลเวลอัพ เลเวลอัพไปแน่เรียบร้อย ผ่านภูได้เปิดเพราะตัวเองในภูเขาและสายน้ำโอ้ยอ่านไม่ทัน
ว้าย มีคนขโมยผลเสน่ห์ช่วยด้วยแย่แล้วถูกจับได้
ทางเหิน ผลเสน่ห์แค่ขโมย นี่ไซโคนอย่างโหเลยท่านี้ ติดนานด้วย เราปีไปท่านเราปีครับผมเอาแล้วไง เอาแล้วไง เอาแล้วไงเอาแล้วเอาแล้วไงเอาแล้วไงเจอท่านี้หน่อยเป็นไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง ไม่มีใครสู้เราหรอก อ่ะอ่ะจบแบบง่ายๆ
แม่นางฝีมือดี แต่ถ้าอยากจะจับข้า
โจรปริศนา
ก็ต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อน
แม่นางมีฝีมือจริงๆ โอ้โหโอ้โหพญาเหี่ยวพญาเหี่ยว ไซโคลนนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ตามด้วยท่านี้อาชอว่าชอ โอเคครับ ถ้าผมพูดคำหยาบไปก็อย่าว่าผมนะผมติดภาษาถิ่นผมเกินไป
ผลเสน่ห์เป็นสมบัติของเผ่าจิ้งจอก ต้องตายข้าก็จะไม่ยอมให้เจ้า
อือหือฟันฟัน ตะปบตุ้ยตูดแต๊บเชี่ยชาชาชา ฟันมึงฟันมึงไปฟันมึงไปเอาแม่เอาแม่เอาแล้วเอาแล้วครับตอนนี้ เงียบแป๊บ สู้ต่อไปสู้ต่อไป ใช้ท่านี้เลยไซโคน ตามด้วยท่านี้อ๋อ ขออภัยด้วยข้าไม่ได้ตั้งใจจะ
ไม่ว่าจะยังไงก็
เอ่อ
เพื่อผล
โจรแต่พูด
ข้าจะต้องเอาผลเสน่ห์ไปให้ได้
โจรผลเสน่ห์ เจอนี่หน่อยเป็นไงโจรผลเสน่ห์เหรอ มันแน่ใจแล้วว่าผลเสน่ห์เนี่ยดูต้นไม้แป๊บ ต้นหาอะไรวะเนี่ย ต้นมันก็คล้ายๆต้นไม้ปกติแต่ว่ามีเถาวัลย์ใหญ่ ก็นั่นแหละ จบท่านี้แล้วก็จะจบเกมเอ็มโอ level up โอเค เกมจบ ไม่กดครับ โอ้โหมาแล้วนี่โจรใช่โจรปะวะ เป็นไปได้นะ ข้าต้องเอาผลเสน่ห์ไปให้ได้ โจรแน่ๆ เฟเย อ้าวเฟเยไปไหนแล้วเฟเยเฟเย เฟเย โอเคครับ เอาล่ะวันนี้เราขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะวันนี้มันใช่ไหมล่ะถึงแม้จะสิบ สองนาทีเองก็เถอะนะ โอเคต้องขอบคุณที่รับชมนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดแชร์ ถ้ากดติดตามเสร็จแล้วเลื่อนไปด้านขวานะครับไปกดรูปกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับผม และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราปีด้วย เอาครับบ๊ายบายนะครับ โชคดีครับ